เป็นไงเน้นๆไปเราไปเดินเล่นกัน ทางนี้ลูก ไปลุย ลุยเลย ไป เนน นินครับเป็นไงเมื่อคืนหลับสบายไหมฮะ ชอบมาเด้ชอบมาเด้ คุณผู้ชมครับสำหรับที่บ้านสวนมะพร้าวอ่อนแห่งนี้นะฮะบอกได้เลยว่าเป็นบรรยากาศที่ผมชื่นชอบมากเลยครับซึ่งเมื่อคืนนี้ผมได้มาพักแล้วนะฮะสงบสบายเงียบตื่นมาก็อากาศเย็นสดชื่นมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้นะผมกับเจ้านินินนะครับจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปที่บ้านโฮมกระเตงชาวเลกันนะครับ กิจกรรมที่นั่นเขาบอกกันมาว่าจะมีการ ล่องเรือออกไปนะที่ป่าชายเลนเสร็จแล้วก็จะมีการไปปลูกป่าชายเลนรวมไปถึงไปดูวิธีการจับปลาตีนนะฮะของชาวบ้านแถวนั้นแล้วก็การใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางทะเลเลยครับผม แต่ว่าเนื่องจากสภาพอากาศณปัจจุบันในเวลานี้นะมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินนะฮะเดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีนึงว่าไปถึงณสถานที่จริงๆแล้วนินนินเนี่ยจะสามารถไปร่วมสนุกกับเราได้หรือเปล่านะครับผม ตัวผมเองไม่ต้องเป็นห่วงครับผมถึกฮะสบาย โอ้ย มันสบายอย่างงี้เนี่ย อยากมีสาวมานั่งข้างกายเลยเนี่ย เนน เนนมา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  โอ้ ให้อุ่นหน่อย
สวัสดีค่ะน้องจอน
อ้าวสวัสดีครับพี่ดีครับ
ค่ะ เป็นไงคะเมื่อคืนหลับสบายไหมคะ
โอ้โหสบายมากเลยพี่ไม่น่าเชื่อว่าอากาศจะดีเกินคาดเลยนะครับสำหรับที่นี่นะ
เหมือนทางเหนือไหม
โอ้โหใช่ไม่นึกว่าที่นี่นะผมจะได้พบหมอกพบบรรยากาศที่ผมแบบใฝ่ฝันไว้เลยพี่
Tell me when will you be mine? Tell me quando, quando, quando.
สำหรับบ้านสวนมะพร้าวอ่อนรีสอร์ทแห่งนี้นะพี่ดีเข้ามาดูแลนี่นานหรือยังครับ
พี่เพิ่งเข้ามาทำกับแฟนได้ประมาณ 2 ปีที่ Take over มานะคะ
2 ปีเอาเทคโอเวอร์มาเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เป็นในส่วนของอะไรครับ
ก่อนหน้านี้เป็นโฮมสเตย์ค่ะ
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างครับที่ผมยังไม่เคยเห็นก่อนหน้านี้
เปลี่ยนแปลงก็เท่าที่เห็นนะคะ ก็คือข้างหลังก็แต่ก่อนเป็นร่องมะพร้าวเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะคะ
ครับ อ๋อ
แล้วเราขุดเพื่อให้มันดูโปร่งขึ้น contemporary ร่วมสมัย <chuckles>
แต่ว่า แต่ว่าก็เหมาะมากคือมาอยู่แล้วแบบโอ้โหได้ความรู้สึกดีมากจริงๆนะฮะ
ค่ะ
Romance a day. Every day seems a lifetime.
และที่ผมได้ชิมอยู่เนี่ยฮะเป็นผลผลิตมาจากที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
อันนี้สดจากต้น ใช่ <chuckles>
ก็คือเป็นมะพร้าวสดจริงๆอ่อนจริงๆคือเรียกได้ว่ามีบริการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็น Welcome Drink อะนะคะ Welcome Drink ค่ะ
Welcome drink นะฮะมาถึงปุ๊บเสิร์ฟด้วยมะพร้าวอ่อนสดๆแล้วคุณผู้ชมฮะอยากจะบอกว่าไม่มีคำว่าเปรี้ยวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ <chuckles> <chuckles>
หวานจนหยดสุดท้ายครับคุณผู้ชมตรงนี้ขอ confirm ครับ สไตล์ของห้องพักนะฮะเป็นยังไงบ้างครับมีกี่แบบอะไรยังไงฮะ
ห้องพักของพี่จะมีทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกเลยเนี่ยก็คือเป็น Standard นะคะ เริ่มต้นก็ที่ 900 บาทรวมอาหารเช้า แบบที่ 2 จะเป็น Deluxe
Deluxe
ค่ะ
ครับ
Deluxe นี่ก็จะเป็นห้องสไตล์แบบเขาเรียก Panorama ก็คือเป็นกระจกล้อมรอบ
ก็มาแล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศที่เงียบสงบแล้วก็ได้ชมธรรมชาติอย่างจริงๆจังๆเลยนะ
ใช่
แบบที่3ครับพี่ครับ
แบบที่ 3 นี่คือจะเป็นบ้านเรือนไทย
บ้านเรือนไทย
ค่ะ อันนี้สำหรับหมู่คณะ
สามารถให้พักได้กี่ท่านจำกัดไหมฮะ
ถ้าเกิดในราคาก็คือบ้านอย่างเดียวเนี่ยคือพี่คิดที่
ครับ
4,500
4,500
ไม่ได้จำกัดจำนวนคนคุณนอนได้เลย
เรียกว่าแล้วแต่ความสามารถของคุณจะขนมาได้เท่าไหร่จะสนุกสนานกันเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้อง
ใช่ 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 ใช่
ดูแลสถานที่ให้นิดนึงนะฮะครับผม
ใช่ใช่
ก็คือโหน่าสนใจมากเลยนะพี่ถือว่าราคาถูกแล้วแบบผมไปดูมาคุณผู้ชมเจ๋งมากฮะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
แล้วผมแล้วก็คือมีในส่วนของอาหารไหมฮะสำหรับถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะของบ้านเรือนไทยเนี่ยฮะ
อาหารก็มีค่ะก็คือแล้วแต่ลูกค้าออร์เดอร์นะคะบางทีก็ให้ใช่ให้เราจัดให้เราก็จะจัด
ตามออเดอร์กันไป อืม
เป็นบุฟเฟต์เป็นเซตโต๊ะเป็นแบบซีฟูดหรือจะ
อืม
save cost ก็ นำอาหารมาเรามีอุปกรณ์ให้
โอ้โห แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วเขาจะออกไปได้ยังไงพี่มีเรือบริการไหมฮะตรงนี้
อ๋อมีค่ะเราก็จะมีเรือมารับถึงที่ท่าน้ำรีสอร์ท
โอ้โหเรียกว่ามาแบบราชาไฮโซเลยนะฮะส่วนตัวมารับเฉพาะกรุ๊ปของเราเลยนะ
ใช่ คุณ ถูกต้อง
ติดต่อต่อรองราคากันแล้วแต่ตกลง
แล้วแต่ลูกค้าก็คือเราดีลให้แต่ลูกค้า
ปึ๊บ ก็เหมาลำกันไปเพื่อท่องเที่ยวตามทริปเลยนะครับแล้วแต่จะไปไหนและในส่วนของรายการ
ต้อง ใช่ค่ะ
The Animal Lulla ทั้งทีนะเรามากับนินนินอย่างนี้นะฮะ
<chuckles>
สำหรับในส่วนของนักท่องเที่ยวที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วเขาแบบอยากจะพามาเที่ยวด้วยอย่างเงี้ยฮะ
จ๊ะเอ๋
ทางพี่ดี
ก็ยินดีค่ะได้เลยของเราไม่คิดค่าใช้จ่ายอะนะคะแต่รบกวนว่าทางเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้นำที่นอนนะคะ
ได้เลย ของสัตว์เลี้ยงของท่าน
สัตว์เลี้ยงมานะคะ
เพราะว่าตัวพี่ดีเองก็เห็นผมเห็นมามีสุนัขหลายตัวเลยทีเดียวฮะเป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะให้พี่ดีฝากเชิญชวนนะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะที่ชมอยู่นะให้มาชมบรรยากาศของที่บ้านสวนมะพร้าวอ่อนรีสอร์ทแห่งนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะก็ ยินดีต้อนรับนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ต้องการบรรยากาศนะคะสไตล์บ้านสวนนะคะเงียบสงบนะคะ อยากจะมาพักผ่อนแบบส่วนตัวนะคะก็เรียนเชิญที่บ้านสวนมะพร้าวอ่อนรีสอร์ทนะคะ
สุดยอดจริงๆฮะ ขออีกลูกได้ไหมครับ
<chuckles>
เน้นๆกินมะพร้าวไหม พี่ครับ ผมได้ยินเหมือนเสียงชะนีนะฮะ
อ๋อ
หัวอยู่นี่คือเป็นมาจากไหนครับเขาเลี้ยงไว้หรือว่ายังไงฮะ
มาจากวัดอะค่ะวัดดาวโด่งค่ะ
อ๋อวัด คือเป็นชะนีตามธรรมชาติหรือว่าทางวัดเขาเลี้ยงไว้อะครับ
อ๋อทางวัดเขาเลี้ยงไว้อะค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจก่อนสำหรับเจ้านินินคือมะพร้าวอ่อนของที่นี่ฮะคุณผู้ชมฮะนินินไม่สนใจอะไรเลยนะฮะ
อื้อฮือ
กินมะพร้าว
อร่อย
น่ารักตรงเนี้ย
<chuckles>
อร่อยจังเลย